เด็กๆทุกคนล้วนมีความสามารถพิเศษในตัวเอง และพวกเขาก็ต้องมีพัฒนาการด้านสมองที่เหมาะสม จึงจะทำให้สามารถนำความพิเศษนั้นมาใช้ได้อย่างเต็มที่ สำนักงานบริหารและพัฒนาองค์ความรู้หรือ OKMD จึงได้จัดโครงการประกวดคลิปสั้นสมองดีสร้างได้ เพื่อเป็นพื้นที่ในการรวบรวมประสบการณ์ดีๆ และส่งต่อให้กับสังคม ในการร่วมกันสร้างพัฒนาการด้านสมองที่ดีให้กับเยาวชนต่อไป โดยสามารถส่งคลิปวิดีโอความยาวไม่เกิน 3 นาที นำเสนอกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับหลักการเลี้ยงดู หรือหลักการจัดการเรียนรู้ตามหลักการพัฒนาสมองสำหรับเยาวชน ซึ่งแบ่งเป็น 3 ช่วงอายุดังนี้ 1. ช่วงอายุ 0-3 ปี 2. ช่วงอายุ 3-7 ปี และ 3. ช่วงอายุ 7-9 ปี ภายใต้หัวข้อเลี้ยงดูเรียนรู้อย่างใช้สมอง ซึ่งสามารถแบ่งได้เป็น 8 เรื่องราวดังนี้ 1. อาหารกายอาหารใจ 2. กายพร้อม อารมณ์พร้อม สมองพร้อม 3. อารมณ์ขับเคลื่อนการเรียนรู้ 4. การเรียนจากง่ายไปหายาก 5. การเรียนรู้แบบไม่ตั้งใจ 6. รู้จริงต้องลงมือทำ 7. เข้าใจไม่ใช่แค่ท่องจำ และ 8. รู้จักการแก้ปัญหา คลิปวิดีโอที่ผ่านการคัดเลือกรอบแรก 24 คลิป จะได้รับเงินรางวัลรางวัลละ 5,000 บาท รางวัลชนะเลิศสมองดีสร้างได้อวอร์ดจำนวน 3 รางวัล จะได้รับโล่พร้อมเงินรางวัลรางวัลละ 10,000 บาท สามารถส่งคลิปได้โดยไม่จำกัดจำนวน พร้อมเขียนอธิบายแนวคิดประกอบคลิปวิดีโอส่งมายังรายการสมองดีสร้างได้ ตู้ปน 22 ปนฝ ดินแดง กรุงเทพ 10407 หรือทางอีเมล bblclipscontest@gmail.com ได้ตั้งแต่วันที่ 23 กันยายน ถึง 10 พฤศจิกายน 2557 ประกาศผลในรายการสมองดีสร้างได้ทั้งช่อง True ปลูกปัญญา True Vision 6 และ www.okmd.or.th ในวันที่ 13 ธันวาคม 2557 มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์ดีๆ เพื่อสร้างอนาคตที่ดีให้กับเยาวชนของเรา